เคยดูหนังทาสไหมเขามัดอะมัดแขนเราก็ห้อยดึงขึ้นอย่างเนี้ย
อืม
ถ้าใครคิดจะไปบอกตำรวจอะคิดผิดแล้ว ปากโป้งพูดอะไรตัดลิ้นเลยเอาคีมดึงลิ้นออกมาตัดเลยพี่เคยเห็นสุนัขอยู่ไหมนั่นแหละเหมือนกันเลยขังอยู่ในกรงเหล็กเขาให้เรากินข้าวก็จริงแถมเยี่ยวใส่อีก
ฉี่ใส่ข้าว
ใช่
แล้วให้เรากิน
ใช่
อืม
กินได้ก็กินแต่อันนี้คือชีวิตจริงมันไม่ใช่ละคร
อืม
ยิ่งกว่านรกดีกว่าพี่ ตอนนั้นผมอายุสิบสี่จะย่างสิบสี่อ่ะ
ค่ะ
ก็ไปนั่งขอ ปกติเนี่ยแหละเขาว่ามาคุยอะนะวันที่สองก็ซื้อของมาให้อย่างเนี้ยเหมือนพี่
ขอขอโทษนะคะ อืมอืม
มาแล้วซื้อของมาให้ผมก็ก็ คิดว่าพี่คนดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็วันที่สี่เขาเริ่มแล้วเหมือนแบบแล้ววันที่ห้าผมก็ ไปกับเขาไงก็วันที่สี่ก็บอกเออไปเล่นหนังไหมไม่ต้องมานั่งขออีก แล้วผมถามพี่ว่ามีคนให้โอกาสพี่อย่างนี้พี่ไม่เอาเหรอ
อืมเป็นคนไทยใช่ไหมคะที่มาคุยกับเรา
ใช่ใช่ใช่เพราะตอนนั้นผมผมก็แน่นอนละเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเพราะว่าคืออย่างว่าผมยังไม่เคยได้เรียนรู้อะไรแบบก็ไปกับเขาวันที่ห้าไปกับเขาก็ปกติอ่ะอยู่บนรถเขาก็ปกติเขาซื้อนี่ซื้อนั้นให้กินก็ใจดี
อืมอืม
เอ่อผมไปโดยที่ผมไม่ได้บอกแม่อะไรอย่างเงี้ยถามว่าไปถึงเชียงใหม่เกิดอะไรขึ้นก็อย่างอย่างแรกคือ พอไปถึงที่ปุ๊บโหจิกผมลากเข้าห้องแห่โดนขังเดี่ยวอะขังมืด
ครั้งเดียว
ร้องเหมือนกันอะ
ใช่
ร้องไม่รู้ตันตันยังไง
อืม
แต่แต่ผมคนแบบวันแรกอะร้องอยู่แล้วใช่พอนานๆ พอวันที่สองผมจะเริ่มเริ่มดึงสติกลับมาก็ต้องให้มีอยู่ในสติก็ถึงเวลาเขาว่าเอาเราออกไปหาเงินก็มีคนเฝ้าตลอดตั้งไว้ห้าร้อยสมมติตั้งไว้ห้าร้อยถ้าเราไม่ถึงเนี่ย ก็กลับไปก็รู้คำตอบอยู่แล้วว่าโดนอะไร
เขาจะทำอะไรเราบ้างคะ
ก็เปลือยกาย เปลือยกายเลยอย่างแรกเปลือยกายแล้วก็มัดมัดเราก็เหมือนสมัยก่อน พี่เคยดูหนังทาสไหมเขามัดอะมัดแขนเราก็ ห้อยดึงขึ้นอย่างเนี้ย
อืม
เออแต่ว่าทาสอะมันไม่ถึงขั้นเปื่อยแต่อันนี้เปลือยกาย
ค่ะ อืมแล้วเขาทำยังไง
ก็เอาสายไฟสายไฟแต่ไม่พี่นึกภาพดูว่าสายไฟอย่างเดียวเราก็เจ็บแล้ว
อืม
ไอ้นี่ทองแดงนะ
โห
ทองแดงล้วนๆเขาให้เรากินข้าวก็จริงครึ่ง ปกติพี่ก็เห็นใช่เราเราตักข้าวนี่ตะตะพีหนึ่งแต่นี่ไม่ถึงแถมเยี่ยวใส่อีก
ค่ะ ฉี่ใส่ข้าว
ใช่
แล้วให้เรากิน
ใช่
อืม
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็
อืม
ก็ถามว่าตอนนั้นผมกินไหมผมก็กินเพื่อ
อืม
เพื่อ
ทางชีวิต
ใช่ครับ
อืม
ถ้าเราไม่กินไม่มีแรงพอไม่มีแรงปุ๊บก็จบไงปกติคนเราถ้านั่งขอเนี่ยแป๊บเดียวตำรวจมาแล้วแต่อันนี้ไม่มี
ค่ะ ไม่มี
คือ เรารู้คำตอบอยู่แล้วว่าเขาเคลียร์หมดแล้ว
อืม
ก็เขาบอกแล้วว่าเขาเรียกมาเจ็ดแปดคนนั่ง เขาดูเขาเขาบอกหมด ถ้าใครคิดจะไปบอกตำรวจอะคิดผิดแล้วมีคนรู้สึกว่ามีคนทำผิดกฎมั้งพี่ก็เหมือนคล้ายๆว่าเชือดไก่ให้ลิงดู
เขาทำอะไรคะ
ก็ เตะซ้อมปุ้มโอ้เยอะแบบ จนสุดท้ายก็ เขาเอา เหล็กน่าจะเหล็กหรืออะไรอ่ะไม่แน่ใจตีแขนหักเลย
อืม มีเคยถึงขั้นแบบตัดไหมพี่
พอแขนหักแล้ว พอแขนหักเขาก็สั่งลูกน้องตัดแขนทิ้งเลย เขาขังเราอยู่ในกรงเหล็ก
อืม
ขอโทษนะพี่เคยเห็นสุนัขอยู่ไหม
อืม
นั่นแหละเหมือนกันเลย
อืม
ขังอยู่ในกรงเหล็กแล้วพี่นึกภาพโดยตรงคืนยุงก็กัด
อืม
กลางวันได้ร้อน
อืม
พวกเขาอยู่ในที่ร่มๆเย็นๆคือเหมือนหมาเลยพูดง่ายๆเขาเรียกว่าหมาดีกว่า
อืม อืม
แล้วก็เท่าที่กรงผมขังอ่ะคือเจ็ดแปดคนเสื้อผ้าเขายังไม่ให้เราใส่แล้วพี่หวังไปตรงนั้นอีกอ่ะ
อืม
อ่าผู้หญิงผู้ชายเปลือยหมด วันนั้นเป็นงานลอยกระทง เป็นงานลอยกระทง
อืม
แล้วก็คู่หูเขาอะ ไม่แน่ใจ ปัดอ่าแต่เท่าที่ผมได้ยินมาคือประสบอุบัติเหตุก็เลย
อืม
เขาก็เลยวันนั้นผมก็โชคดีว่าเขาคนเดียวเพราะปกติอ่ะ
อืม
พวกนี้เขามาสองคน
อืม
ก็คอยสลับกันพี่ไปคนนี้อยู่
อืม อ
อ่าพื
มี่
อ่าพี่อยู่คนนี้ไปห้องน้ำก็สลับกันอย่างนี้
อืม ก็เลยมีช่องโหว่
แล้วก็ ผมเคยแบบนั่งเห็นแบบ ฟักตุ๊กตาตัดนิ้ว ตัดนิ้วแล้วก็แบบ อ่าตัดลิ้นก็มีครับห้าพูดนะ ปากโป้งพูดอะไรตัดลิ้นเลย
อืม
เอาคีม ดึงลิ้นออกมาตัดเลย แล้วก็พอผมหลุดออกมาได้ผมก็ไปหาผู้ใหญ่แบบ ที่เราคิดว่า อ่าอย่างแรกคือผมคิดว่า พี่รับรองผมได้ไหม ผมจะถามก่อน
อืม
ถ้าพี่รับปากว่ารับรอง ผมจะบอกหมดบอกหมดแล้วว่าแผนที่อยู่ตรงไหน
อืม
คือพวกวันที่แก๊งนั้นอ่ะโดน อ่า อ่าส่วนใหญ่คือแก๊งนั้นอ่ะมาจากเวียดนามหมดเลย
อืม
อันนี้ยิ่งกว่าหนังขนลุกครับยิ่งกว่าหนังก็ผมบอกว่าอ่าสำหรับพี่พี่มองว่า อ่าเขาเรียกอะไรสำหรับพี่พี่มองว่าแบบ อืมมันเหมือนมันเหมือนหนังแต่อันนี้คือชีวิตจริง
อืม ชีวิตจริง
มันไม่ใช่ละคร
อืม
คือมันมันมันเรื่องราวมันผ่านไปตั้ง สิบหกปีจะยี่สิบปีแล้วมันแน่นอนล่ะมันภาพเหล่านั้นมัน
อืม อาจจะเลือนลางไปบ้าง
แล้วอีกอย่างหนึ่งผมคนไม่จำเพราะอะไรว่ามันมันภาพเหล่านั้นมันถ้าเราจำไว้อะมัน มันเป็นรอยแผลแล้วเราไม่ให้เรา อ่าเขาเรียกอะไร อ่าไม่มีกำลังใจสู้
ค่ะ
ไม่ไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้ว
อืม
ผมก็เลยแบบว่าลบ
อืม
ลบภาพเหล่านั้นไป ยิ่งกว่านรกดีกว่าพี่
ยิ่งกว่านรก
<laughs> ยิ่งกว่านรกผมว่านรกก็โหดแล้วนะแต่นี่ ยิ่งกว่าครับแล้วก็
อืม
โอ้ ถ้าถ้าพี่จะให้ผมคิดผมยังคิดไม่ออกว่าคำไหนคือใช้กับเขาแล้วอะ
อืม
คือมันก็ อย่างอย่างว่าคือแบบ บางทีก็นั่งนั่งคิดอยู่ว่าผมคิดตลอดเวลาแบบ ผมผ่านมันไปได้ไงวะอย่างเงี้ย
อืม นั่นสิ พี่ผ่านมันมาได้ยังไง
ใช่บางทีผมก็คิดอยู่นะผมผ่านมันไปได้ไงอ่าแผลข้างนอกอ่ะอาจจะหาย
อืม
แต่ข้างในของพี่อ่ะ มันมันยังอยู่ข้างในตลอดเวลาเวลาพี่พอพี่เห็นแผลตัวเองแล้วแบบมันเขาเรียกฝังลึกอยู่ข้างในแล้วแล้ว
อืม
มันก็บางทีก็แบบคิดคิดอยู่นะพี่แบบ ถ้าห้าวันนั้นผมไม่มีผู้ใหญ่ที่รับปากว่าผม ปลอดภัยนะ ผมผมก็ยังคิดไม่ออกเลย แล้วผมหนีออกมาได้เชื่อไหม เดือนหนึ่งผม ผมไม่ได้ออกไปหาเงินไปไปไหนเลยนะเก็บตัวมิดเลย
อืม
เพราะผมมั่นใจว่าเขาต้องไล่ล่าผม
อืม ปกติแล้ว
ปกติเพราะว่าแก๊งนั้นไม่มีแล้ว
อืม นานไหมคะกว่าจะใช้ชีวิตได้แบบปกติ
โอ้โหนานนะนานเหมือนกัน บางทีก็ มองอายุตัวเองเอ้ยไม่น่าเชื่อ เรื่องเรื่องราวที่ผมไปเจอมาเนี่ย มันมันจะไปแบบจะ